มันอยู่ในห้วงของกรรมเนี่ย มันมองอะไรไม่เห็นโยม มันมองอะไรไม่เห็น ดังนั้นหน้าที่ของเราเวลาจะหลุดออกมาจากห้วงของวิถีของกรรม ตัวเองก็ต้อง ฝึกให้จิตของเรามันมี กำลังของสติ มากกว่าสติก็คือกำลังของเจโตปริยายญาณนะให้มันเกิดขึ้น เพราะเวลากรรมมันวิ่งมาชนนะโยมนะ มันก็จะตั้งหลักชีวิตได้ คนบางคนเนี่ย เวลาจิตมันแกะไม่ออกเนี่ย จิตมันแกะความทุกข์ไม่ออกเนี่ย มันวนอยู่กับเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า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  ทุกอย่างในชีวิตเลยโยม คนทุกคนนี่นะ ไม่ว่าจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม หลักสำคัญของมันคือต้องสมดุลชีวิตให้เป็น โยมไปดูคนเวลาบ่นดูสิ ทำงานแปดโมงออกสี่โมงครึ่ง เวลามาสนทนาธรรมพระอาจารย์ โยมไม่อยากทำงานเป็นเวลา ไปคุยกับคนที่ตื่นเวลากี่โมงก็ได้ มาหามาอยู่วัดพระอาจารย์ ชีวิตโยมไม่มีระเบียบเลยเนี่ยตื่นกี่โมงก็ได้ตอนนี้รู้สึกชีวิตพังหมดแล้วเนี่ยตารางเวลาชีวิตไม่มีมาอยู่วัดอยากตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลา คนบางคนก็มาบ่นว่าพระอาจารย์เนี่ยเวลาทำงานไม่เป็นเวลาเวลาเลยเนี่ยจะทำตอนไหนก็ไม่รู้มันทำมาเรื่อยๆเลย แต่คนบางคนสมดุลชีวิตเป็น ไม่ว่าจะอยู่กับอะไรก็ตามโยมได้หมดเลย งานที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยคู่ครองที่เรามีเนี่ยมันยังเหมาะสมสำหรับเราอยู่ไหม คำตอบแค่สองข้อเท่านั้น คู่ครองที่มีอยู่คนรักที่มีอยู่งานที่ทำอยู่หน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ โยมต้องเปลี่ยนและเหมาะสมกับโยมไหมเนี่ยเวลามาถามเนี่ย อาภาพจะไม่ตอบเยอะเลยอาภาพตั้งคำถามกลับไปเลยว่าโยม สองข้อนะหนึ่งโยมมีความสุขไหม กับคู่ที่โยมมีงานที่โยมทำหน้าที่รับผิดชอบ สอง ความสุขที่มีเนี่ยมันเหลือล้นมากลายเป็นพลังชีวิตไหม ถ้าไม่มีทั้งความสุขและไม่มีทั้งพลังชีวิตคำตอบคือรีบเดินออกมาโยม อย่าไปจมปลักกับความทุกข์จนจิตวิญญาณของเราอย่างที่หลวงตาบอกแบ่งให้เขาไปครึ่งหนึ่ง บางครั้งนะโยมคำว่าคำว่ามีเมตตา กับคำว่ามองแต่เรื่องดีกับคำว่าตกอยู่ในห้วงของกรรมมันเส้นยาแดงผ่าแปดนะ เอาดีไปต่อดี อาจารย์บอกเอาดีไปต่อดี บางคนก็บอกว่าโอ๊ยอะไรอันนี้ไม่ต่อดีหรือว่าเรากำลังหลงหรือกำลังโง่อยู่เรื่องของกรรมอยู่เนี่ย มันเส้นยาแดงผ่าแปดนะ คนประเภทนี้เนี่ย เขากำลังเอาดีไปต่อดีอยู่หรือเขากำลังอยู่ในห้วงของกรรมโยมว่า ทำผิด แต่ก็ยังให้โอกาส ทำพลาด แต่ก็ยังไม่ถือสา นอกใจแต่ก็ยังไม่เลิกลา ทำให้มีน้ำตาแต่ก็ยังเชื่อใจ รู้ว่าหลอกแต่ก็ยังรักอยู่ ทำให้จิตหดหู่แต่ก็ยังทนไหว ทำให้ร้องไห้ แต่ก็บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกเราว่าไม่มีใครทั้งๆที่รู้ว่าเขาหัวใจไม่อยู่กับเราไปนานแล้ว ไอ้คนกลุ่มนี้ไอ้คนประเภทนี้ที่ยังกำลังเสพกับอารมณ์อยู่เหล่านี้อยู่เนี่ย มันเรียกว่ากำลังพยายามเอาดีไปต่อดีหรือว่ามันอยู่ในห้วงของกรรมโยมว่า เออ บางครั้งเนี่ยมันเส้นยาแดงผ่าแปดนะ พระอาจารย์โยมกำลังพยายามเอาดีไปต่อดีมันเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีทุกข้อเลย โยมคิดว่าไอ้ไอ้คนไอ้คนเนี้ยมันเส้นยาแดงผ่ามันมันมันเอาดีไปต่อดีหรือว่ามันกำลังอยู่ในห้วงของกรรมโยมว่า หา อันนี้ ตอบได้อย่างเดียวเลยนะถ้าคนประเภทเนี้ยคนประเภทเนี้ยไม่เส้นไม่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด หรือไม่เรียกว่าห้วงของกรรมหรือเอาดีไปต่อดีหรอกคนประเภทนี้เรียกว่าโง่ เรียกว่าโง่ <laughs> นะเรียกว่าโง่ถ้ามันเป็นทุกข้อที่ว่ามาเนี่ย นะมันทุกข้อที่ว่ามาเนี่ยมันเสียเวลาที่จะเอาดีไปต่อดีแล้วโยม อย่าอดทนแบบจำใจ แต่จงอดทนแบบเข้าใจ ถ้าใครอดทนแบบจำใจความอดทนนั้นมองไม่เห็นปลายทาง แต่ถ้าอดทนแบบเข้าใจความอดทนนั้น จะมีความสุขขึ้นมาอยู่บ้างแต่ต้องเป็นความสุขที่จริงไม่ใช่เป็นความสุขที่หลอกตัวเองและมองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะเข้ามาเติมเต็มเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้เรียกว่าอดทนแบบจำใจ แต่เรียกว่าอดทนแบบเข้าใจเหมือนเรากำลังอดทนเนี่ยอยากกลับบ้านเนี่ยหลายคนเนี่ยแต่อดทนอยู่ อดทนอยู่เพราะรู้ว่าอะไรคืออะไรแล้วจิตมันไปทางไหนคือมันรู้เห็นทิศทางอยู่ อันนี้คืออดทนแบบเข้าใจ แต่คนบางคนก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย อดทนแบบจำใจอดทนอยู่ดังนั้นถ้าโยมอดทนแบบจำใจอยู่อย่างนี้แล้วเหตุการณ์ทุกข้อมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องเอาตัวเองเดินออกมาจากวงล้อกรรมนั้นซะ คนที่อกหักเนี่ยทุกคนเลย เวลามาหา อาภาพเนี่ยพระอาจารย์ โยมจะไม่มีใครแล้วค่ะ โยมจะขออยู่มุ่งมั่นปฏิบัติค่ะเนี่ย อีกสามเดือนมาแล้วมากราบแล้วอันนี้คู่โยมหรือเปล่าคะ อันนี้พระอาจารย์ดูให้หน่อยอันนี้เป็นคู่แท้โยมหรือเปล่าอย่างนี้นะ ดูให้หน่อยว่าเป็นคู่บุญสัมพันธ์กันหรือเปล่าอย่างนี้นะ มนุษย์เนี่ย ต้านทาน โยมคิดว่าเราต้านทานความสุขกับต้านความกับต้านทานความทุกข์เนี่ยมนุษย์ต้านทานอะไรได้ได้ได้ดีกว่ากันโยมว่า ระหว่างต้านทนทนกับความสุขอดทนกับอดทนกับความสุขกับอดทนในความทุกข์เนี่ยโยมว่ามนุษย์อดทนกับเรื่องอะไรได้มากกว่ากันโยมว่า แท้ที่จริงมนุษย์อดทนกับความทุกข์ได้ดีกว่าความสุขนะโยมจำคำพูดนี้ไว้นะ มนุษย์ทุกคนมีช่วงเวลาที่ต้องรอและเรียนรู้ทางอารมณ์ เราอดทนกับความทุกข์ได้โยม แต่เรามักจะอดทนกับความสุขได้ไม่นาน จนความอดทนในความสุขนั้นกลายเป็นความอยากที่มากไป กลายเป็นความโลภ กลายเป็นความยึดเป็นของเรา กลายเป็นการยึดติดว่าสิ่งนั้นคือของเรา จนมาภาพถามญาติโยมไปที่ปฏิบัติธรรมมาหลายครั้งอะ คำตอบจะเป็นคำตอบเดิมอยู่ไหม ระหว่างความเหงากับความไม่สบายใจจะเลือกเอาอะไร ระหว่างความเหงากับความไม่สบายใจเลือกเอาอะไร หา มนุษย์อดทนกับความสุข ได้น้อยกว่ากับการอดทนกับความทุกข์โยม เป็นเรื่องจริง รักตัวเองเป็นโยม โยมรักตัวเองเป็นไหม ถ้าโยมรักตัวเองโยมต้องเอาตัวเอง เอาจิตตัวเองมาฟังธรรมให้ได้ ถ้าโยมรักตัวเองโยมต้องเอาจิตของตัวเองมาเติมธรรมะให้ได้ เวลาเติมที่บ้านได้ไหมผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของวัดได้ไหมได้แต่ธรรมะนั้นมันแห้งโยม ฟังธรรมะที่บ้านกับฟังที่นี่มันไม่เหมือนกันนะ มันได้เห็นตาของครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ได้เห็นสายตาของผู้ปฏิบัติธรรมนะ มีอะไรก็ตามถามได้เลย มันเป็นธรรมะที่ไม่แห้ง ดังนั้นถ้ารักตัวเองเอาจิตมาฟังธรรม รักตัวเองเอาจิตมาเติมอาหารจิตรักตัวเองอย่าเอาตัวเองหลุดจากวิถีของการปฏิบัติธรรม จะมีใครรักเราก็ช่างโยมแต่จำคำพูดนี้ที่ว่าที่ว่าไว้อะเมื่อคืนน่ะอัตตาหิอัตโนนาโถอะ โกหินาโถปโรสิยานะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครที่ไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ โยม โยมอาจจะบอกว่าทางโลกโยมฉลาดแต่โยมรู้ไหม คนโง่ทางอารมณ์ คนบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนโง่ คนโง่ทางอารมณ์เนี่ยหรือคนฉลาดทางอารมณ์เนี่ยมันวัดกันที่ไหน